มายาอปัจเวกิตวันโยกิลานาปัจจยาเกสัจจปริคาโรปริพุตโต สวัญญาวาเดวะอุปันธานังเวยปาติกานังเวกนานังปฏิฆาตายัง อาปยาปัจจปรมตายาติ
หันธรรมยังกายคตาสติภาวังมะปาพังมนามาเส
อายังโคเนกายโย กายของเรานี้แล อุทางวายตะลังเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสา ทาตังเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจากปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโร นานาปการสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมี อะไรต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย นาคาคือเล็บทั้งหลายดันตาคือฟันทั้งหลายตาโจคือหนัง มังสังคือเนื้อ นาหารูคือเอ็นทั้งหลายอาทิคือกระดูกทั้งหลายอาทิเมนยังเยื่อในกระดูกว่ากันมันอาได้ยังหัวใจ ยากันหันตา กิโลมากังพังผืดปีหากังไต ปาทาสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันดาคุณังไส้น้อยอุดาริยังอาหารใหม่ การิสังอาหารเก่า มาทาเกมาทาลุงกังเยื่อในสมองเอตังนามีเสมหังหันเสล ตัวโกน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเส โดน้ำเหงื่อเม โลน้ำมันข้นอาสุน้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเกโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูลาสิกาน้ำไขข้อ มุตังน้ำมูลเอวะยังเฮกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ ปวดทางปาระตะลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสา สกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจากปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโร นานาปการาสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล
หันธรรมยังอภิมหปัจเวกนปาทังพนามาเส
ยาราธัมโมหิยะรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ มายาทิธัมโมหิมายาทิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกหิกัมมัทานยาโดกัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกาลยานังวาปาปะกังวาตัสสะดายาโดภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอาภินหังปัจจเวคิตปัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด
หันธมยังปฏิกามกาทายโยพนามาเส
ปุญญาสิดานิกันตาสังยานัญญานิกตานิเม เตสัญจภาคิโนโหตุ ปัตตานันตาปหานกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจา คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ ไม ยังมาตาปิตาไดโย มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นเดชาเมจาปยาติภาวา ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอัญเยมาชันตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิง และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกรรมตั้งอยู่ในโลกแต่ภุมมาจตุโยนิกาเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกชาตุโวการัง มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ สังสรันตาภวาภเว ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยอตังเอปฏิดาธัมเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุ โมทันตุเตสยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดเยสิมังนาปจานันติ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เดวาเตสังนิเวดายุนขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น วายาดินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสดาโหนตุ อาเวราสุขขีวิโน ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเท หะปะกันจาปะโกนตัวและจงถึงทางอันเกษมเถิดเตสาสาสิชตังสุขังขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อาเวราโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีเวรเถิดอาปยาปชาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิดอานิคาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิดสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงเป็นผู้มีสุราสาตนเถิดสาเปสตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ดูข้าปะพุจันตุ จงพ้นจากทุกข์เถิดสาเบสตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มาลาทาสัมปจิโตหิกาชันตุ จงอย่าไปปราศจากสมบัติอันได้แล้วเถิดสาเปสตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง กรรมสกา เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กามทายาดา เป็นผู้รับผลของกรรม กามโยนี เป็ ผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กามบันทุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กามปฏิสารณาเป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสันติ จะทำกรรมอันใดไว้ กาลยานังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตาสัพพยาดาภวิสันติ จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นสืบไป